สวัสดีค่ะพบกับเราช่องพายเป๊ปซี่ Family นะคะ วันนี้คุณพ่อตื่นมาก็
ไปแต่กู มันไปกูเสร็จเลย
มาอาบน้ำให้พี่เป๊ปซี่เลย
เออแต่โอ้จูจูวันแรกเทสไหน
เสร็จต้องจะไป
ไงกี้ไงกี้จูตรง
อาบน้ำถูต้นไม้นะคะ
สบายสบายต้องไอ้ก็ต้องเชื่อมือกูไอ้กล้าไหม
น้องเกียร์ซื้อกู
เกียร์น้ำมันเอา
ไม่ว่าตรงๆเกียร์กับ
ดูคำหมื่น
เปิด เทสมาหน้ากับเปิดเห็น
อืม
การเปิดแล้ว ที่สัตว์บ่มาไปกี่สัตว์บ่ชัดอะไรวะตอนอาจารย์มือเขากันเนาะ ในน้องเลยมองที่แท้ได้รู้ไหม ไป
ดู
ผสมพันธุ์ครับผสมพันธุ์ครับ
พี่คุณพี่คำหมื่นสิคะ
จะผสมพันธุ์ครับ
หันตูดให้ค่ะ พี่เป๊ปซี่ไม่ค่ะ ไม่สนเลยนะคะ แต่มือเขานี่
อาจูไว้ใครหิวก็ขึ้นเลยลูกอาจูคือ
พอบอกถ้าหิวก็ขึ้น
ยี่สิบเลย โอ้ยี่สิบ เอ้ยสี่สี่จำหอยหอยนั่นน่ะนะเนี่ยแต่บุญเรา ไปทำบุญเราลื่นยุดเออเอ๊ะขนมจุดโฟไปเจ๊เองครับนี่ นี่คือมีจำมือแจกได้คุยมายังเดียว
<laughs> พี่คำหมื่นนี่หันดากไว้ให้เลย
เนี่ยกล้ามเนี่ยม้วนออกแล้วเออ
ไปด้วยกัน
ไป
ไปด้วยกัน
คุณพ่อเปิดทางให้แล้วพี่เป๊ปซี่
ไปด้วยนะอะไรคือ โอ้ยืนยืนยืนละละเรื่องเลยเนี่ย
ดีคือเนื้อ เยี่ยส่งอะไรเหรอ พ่อไม่เออก็ล่าหน้าได้เมื่อกี้ก็กัดป้าจ้าคืน
ไอโกโกนายุทธยากอะที่งานเราเลยเนาะมึงเราเลย
โชว์แต่ดากโอ้ย
ดูโน่เลย
ดูเสียงเขาสิคะ เสียงถูกับต้นไม้
แต่เดี๋ยวโตทีนี่
ไอ้กันไอ้กันไอ้กันกัน
เลือกบ้าน
กันตรงไหน โตอยู่นะมวยโตอยู่นะเนี่ย เออเมื่อให้กระตุ้นตอนกันลุงอย่าลุงเนาะเดียวกันนะกันลุงอ่ะลุงเดียวกันก็คือ
กินดูตาไปนอนนี่มั้งเนาะ
เลือดหน้าเยอะ
กี่ก็ไปแล้วซอยนั่นหนึ่งซอยจ้าครึ่งครึ่งนะแบบเสียโปรโปรนั่นโน่เลยโปรจริงกี่
แต่เจียงกีกีข้างในต่อบืนสิบสี่ให้เออยู่แล้วเจียมูกี เอาไปโลด
กี่เลยเดี๋ยว
เออจะไม่เอาขี้อายุ
เมื่อนั้นแบบซี่เป๊ะเลยตอนนั้น
แต่เจียงกีคือไอ้คือตึกรอจีทำไมปล่อยจะปล่อยเลยก็คือบ่เอก
ว่า
หางมันจะยาวอย่างนี้เลย
ปล่อยให้พี่เป๊ปซี่ถูต้นไม้นะครับ
เรื่องอ่ะ เนี่ยจัดเปียเตะหัวไปนะ
แต่
จะพาไปเดิน
เจียว
แต่แต่ไม่ได้ไปก่อนเก่งสิ
ป่า
ติดไว้ก่อนก็ได้นะไปปาตุ
ไปเดี๋ยวแล้ววันนี้
ไป
ติดไว้ก่อนก็ได้
เพราะว่า
โอ้ยคือทำไมคือ
ว่าจะออกงานนะครับ
คือทำไม วางไว้
ก็เลยพาเข้าป่าบ่อยๆหน่อยให้เขาว่าถ้าเขาตกมันก็
งานแรกงานแรก
ตอนหน้าตาเดียวปลา
งานแรกเลยครับ
โคราชใช่ไหม
โคราชครับ สีคิ้วสีคิ้วอำเภอสีคิ้ว
ไป ไป
เกี่ยงมาจะห้อย
ค่อยๆไป
มันเกิดห้อยห้อยห้อยเต้นมุดไปกับน้อย
เอาใกล้ๆก่อน
ช่วยอุ๊บ
ก็ไม่ใกล้นะ
อืม นี่ใกล้สุดแล้วแหละ
เอานี่
คุณพี่คำหมื่นก็ยืนรอพี่เป๊ปซี่
ครับพี่เป๊ปซี่ไม่สนเลย
จับจับจับ
โอ้ก็ไม่โปรยนึกล้อไหมเนาะโปรส่ง เรื่องการกันแล้วเนาะ
โยมเนี่ยไม่ลองคิดโตแม่เรา
เป๊ปซี่อาบน้ำอาบน้ำ
โตทำไมเนี่ย
โดนกี่โนป้าไป
รอ เดี๋ยว เอฟ ซี จะได้ดูพี่เป๊ปซี่แต่งตัวแล้วครับเป็นวัน
ยามไปตาโลติโลปะปัด
วันเสาร์ใช่ไหมพ่อไปวันเสาร์
อย่าไปฮะ เหาะนี่เหาะไปไป
บางงานเลย
นี่แซมที่วันมาวันเสาร์
นะ
ไปวันเสาร์
วันที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ดวันเสาร์นะ
ใช่ ตอนคืน
แห่วันที่สิบแปด
วันที่สิบแปด
ไปสองตัวกับ
สวย
พี่ข้ามือนะคะนี่ไป
สวยตีเลยใช่
ฮะ
สวยตีเลย นี่แม่เลยน้องกี่ประวัติ สวยตีเลยบางที
พี่ซีไปหา เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ท่านไหนอยู่ใกล้ๆก็
ที่จะบอกเขาเลย
มาหาพี่เป๊ปซี่ได้
เดินไปในชั้นจูไปไปดู
โคราชนะคะสีคิ้วสีคิ้วนะพ่อนะ
อำเภอสีคิ้ว
ที
อำเภอสีคิ้ว
โอ้ยจะจะจะคุณตาที่ไหน
ขึ้นหน้ากระเจียงกระแดง
บ้านจะติดถนนใหญ่ใช่ไหม
โลโลอ้อยโลเลย
เนาะ
ใช่ครับ
ที่ไปกู
ขึ้นหน้ากินเลยจ้ะเจียเจียไปกินเลยเจียงไหนดูดิ
บ้านป้าติดอยู่ถนนใหญ่นะคะ
ว่าจะจะเจมเรือคิดจะเจมสร้างไหน
ถนนกรุงเทพเลยเนาะใช่ไหม แม่นเลย ใช่
โอ้ยคิดว่าจะเจมแล้วพูดยังไง
คุณแม่ก็พูดมั่วแล้วนะคะ
เมื่อกี้ไปทำ เจียงไปสัตยาปุ้ยใจปุ้ย
เอ้เรื่องอาจจะกินพืชเลย
<laughs> คำมือท่าไหนท่านั้นเลยยืนรอ
อาจจะแล้วพูดพืชเลยอะไรหรือ เออ คือเรื่องเนื้อได้แล้วแต่ว่ามันก็
เรื่องแนวไหนแล้วก็กวาดลำให้จัดโกดีมาตรงใช้จีจีมาเจียงกีสะดวกเลย
แต่ว่ามันมันมันก็โตไวดีแต่ว่ามันก็ล่างมือตัวมั่วดอลลาร์นั่นจริงเนี่ย มันมีชื่ออะไรไอ้โคมาชื่อที่เราช่วยไม่เรื่องกี่
จบเขา
เออ
อาจจะต้องมาพูดเราใจที่อยู่เดิมเรียกเจียงไปหนอ
มีความสุขจังเลยถูด้วยดมด้วยนี่
อืม
อาจจะโดน
อาจจะโดนคือเจ๊ให้นะลึกลับโลก
นี่นะคะ
ดูมาโต้ละ
นี่
โลในดูยืดหน่อยยืด
นี่น้องนำโชคน้องนำโชคยังมอมแมมอยู่เลย
มาแน่หรอ แกจัดแกละจัด
เดี๋ยวพี่เป๊ปซี่อาบเสร็จก็นำโชคก็จะอาบต่อนะคะ
คุณก็เลยตรงลงมือใจแก
เจียงนี่ครับปลา
นำโชค
ปลาชุด
ปกติปกติหมูมันจะเช็ดหน้าเจียงตรงนั้น
ไอ้เจตนากินทุกกี่พูดหรือทำเนี่ยเนี่ยเสื้อวงกินกว้างสุดกูนั่นเนี่ยเนาะเออ
เนาะที่โอ้ยตกเนาะ
เออกินไว้พูด
ว่าไป
เริ่มเออได้มัวเรา อาจจะไปโล
ว่าไป ตรงนี้ครับรอเช็ดหน้าเออ
ดูที่นี่ขนาดที่ข้างๆกันแล้วเนี่ย
เออไอ้ซอกกูไอ้ซอกมาเลย
มันจุดประเภทลากันใช้
เมื่ออาทิตย์ตัวใจ
อืม
อยากเก่งอยากเก่ง
ปล่อยอันเรียบร้อย
<laughs> ยิ่งเกาก็ยิ่งมันนะ
อะไรก็เยอะรุยไป
คนอยากทับก็อยากทับหันหลัง
ไปเนาะ
อืม
ให้อย่างเดียวเลย
อืม
ไปตักรัวมาบางทีบัดโคมแล้วโคมแล้ว
คนหันหลังให้ก็ หันหลังให้ หันตั้งนานแล้วพี่เป๊ปซี่ไม่เห็นสนสักที
ตาเออน้องตักรัวจุดจึงเนาะบ้า
ลูกพี่เชียนให้มันมาสลักเลยลูกพี่เชียน
แต่ละกีปัดก็
ขนมรูปหล่อนี่
ได้เรือในเรา ตวง ตัวหน้าก็มาเราไปช่วยเท่ากับพื้นที่เนาะ
ต้องเลือกค่ะ
โคมเทลไม่ดองตวงเลยแต่
เขาไม่เลือกหรอกเขายังไม่ถึงฤดูของเขา
โคมเลยเจ๊เจ๊ที่
เขาไม่ห้าว
เจ๊มาพูดตวงมา
อาเจียง
อาเจ๊ว่าสมะเลยเนาะ
อาเจียง อา
เขาไม่ห้าวหรอ
ใช
อาเจียงเพียก็ในเลยตัว
่
ทำไมจะกว่าปุ๊บบ้าไปไงแล้วอาเจียง
พี่เป๊ปซี่เขายังไม่ห้าว
ตัวเร็ว
มันก็ได้ อ่ะบุดิ้งเนี่ยเรื่องเจ้าบุญกงวะไอ้เริ่มหน้าเออ
นู่นนู่นนู่น แอบไปกินหญ้าค่ะแล้ว
บางนาจีรุ่งเนาะ บางเป็นเด็กกาเนาะเป็นเด็กเนดะเด็กดาไปไงไงไปซื้ออะไรจูรถใจเดียว
ไปดมกลิ่น
อ่ะบ้า โอ้กระจัง
อ้วนเทียงเลยก็เลย
ทางที่เจียงกาก็จุลกินเนาะ
อืม ยกขาถ
มันโป๊ะมันโป๊ะได้ไหมโป๊ะพืชเนาะ
ู อืม
ในเจียงกาจุลกินได้งามไปโนตีกันโน
จัด
เนี่ยลูกินเถลูกิน
จัดตรงต้นเลยต้นจัดที่คือกูเนาะนอนอันนี้เอาไปกูโนเนาะ
คุณ
เอาที่เราว่า เขาจัดเลยต้น
อาบน้ำเสร็จก็จะไปมัดป่านะคะนี่ไปมัด
พอพอได้ว่าพี่ จัดเขาคิดกล้าเนี่ยเต็ม
ป่า
อยู่ทุกสมัยทุกยังรถ
ลองไปมัดป่าอีกวันหนึ่งค่ะ
นี่เลย แบบว่า
ไปจ้าซุ่ม
รู้ตัวจ่าสมเราแล้วฟังไงเนี่ย
บ้านโก
<laughs>
ตุ้มเล็กนะก็ไปจ้าซื้อ
ถ้า
โอ้มันตายใจใจ
น้ำมันไม่ออกก็ได้ไป
มาทู
โรจ่าสมเสียโก้เลย
แน่นอนค่ะโคราช
เฮ้ย
การจะต่อกี่เจียงกี่ติซุ่มบนมวย
เฮ้ยทูตัว ตัวละ เฮ้ยทูไหม
ว่าไปเจียงตัวละจ้าซุ่มไปจีแม่เจียงคือดื้อไปโว้แล้วเนาะ
อืมไปแอบกินหญ้าค่ะละ
แล้วนะเตะซุ่มเจียงคือเอา
ทู
รู้ตัวไอ้
ไป
แบบสี่
แม่ก็ไอ้ลิงมันนัวไหม
เตะซุ่ม
ลิงเปรี้ยมนัว
เฮ้ย
จ้า
เฮ้ย
คน
สมัยจ้าอะไรว่าไปแต่พอเจอมีจ้าได้ไหมนี่นี่เพื่อนเป็นกัน
ลูกชายของคุณแม่ไม่ได้สนใจสาวเลยนะคะสนใจหญ้า
ทู
หน้าแม่ตัวจัน
ค่ะเรื่องกินเรื่องใหญ่
น่าจะ
เฮ้ย เฮ้ย ทำมันนี่ไปที่กี่ทำมันนี่ต้องอะไรวะ
ปกติคนไป
แกล้งแกล้งแกล้งลงไปเก่งอยู่
ทูธรรมดา
นี่นะไปส้มเนี่ยละส้มคนไหนเต้ได้ละ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูพี่เป๊ปซี่กัน
ไอ้พยอง
ทูเร็ว
ต่อเวลาเดินขึ้นป่านะคะ
ยืนเต้ได้เลยได้กี่ เออยิงยกคนเนี่ย ผมไม่ละไหน
บรรยากาศวันนี้ก็ดีค่ะ
อ่ะพูดนะไปเจียงนะเตะสู้เตะเตะละวะน้องไป
ก็พายุก็เข้าด้วยนะครับ
ค่ะฝนลินๆนิดหน่อยค่ะ
ไหม กูต้องยืนเลยเดี๋ยวกูรวบปกนี่ส้มกูสนี่ละเนี่ยยืนจะ
นี่นะคะพี่เป๊ปซี่ก็
ตัวดำเมี่ยมเลยนะครับวันนี้ครับขัดมาอย่างดีเลยนะครับ
ตัวดำเมี่ยมนะขัดขัดไปอยู่ป่าใช่ไหมพ่อ
ขัดให้ขึ้นป่าครับ
อ่า ไปมัดที่ต้นมะเข่งใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้นมะเข่งต้นเดิมนะคะ
ต้นกลาง
สาวสวยเรียกว่าต้นกลั่นนะคะ
อืมนี่ครับดำเมี่ยมเลยนะครับหนังเนื้อหนังของพี่เป็ดซี่แท้ๆนะครับ
อืมวันนี้อาบน้ำถูต้นไม้
คือต้นไม้ดำเมี่ยมเลย
ดำแล้ว
เนื้อหนังเขาจะดำมาก
อืมเตรียมตัวไปไหนเนี่ย
ว่า ว่าจะเอางานหน่อยไม่รู้ว่าออกได้หรือเปล่า
<laughs> รอลุ้นดูนะคะ ตามไปเลยค่ะ ตามไปที่ต้นมะเข่งนะคะ ตอนนี้พี่เป๊ปซี่ก็มาถึง ป่าที่เรามามัดทุกวันแล้วนะคะ นี่เราจะเดินเข้าไปที่ ต้นมะเข่งกันค่ะ ดูสิคะเขารูปหล่อ
ไม่ได้มัดต้นมะเข่งหรอกวันนี้น่ะ ไม่ได้มัดต้นมะเข่งแน่ๆ
นะคะ ดำเมี่ยมเลยค่ะ วันนี้อาบน้ำรูปหล่อ สะอาดมากค่ะ
เคยเห็นแต่ตัวแดงมาเห็นตัวดำ
เคยเห็นแต่ตัวแดงๆนะคะ วันนี้เห็นตัวดำค่ะ คุณพ่ออาบน้ำให้ อย่างรอเลยค่ะ อาบน้ำยังรอขึ้นมามัดป่า นี่นะคะ
ก็มาโชว์ เอฟ ซี ไงอาบน้ำยังโลแล้วก็โชว์ เอฟ ซี ไง
<laughs>
ว่าพี่เป๊ปซี่ไม่ได้ตัวแดงพี่เป๊ปซี่ตัวดำ
ค่ะพี่พี่
ดำเหมือนขี้ควานไงครับ ตัวดำแต่ใจไม่ดำครับ
มัดมัดต้นไหนนี่
ใช่ ต้นไหนที่มัดได้ครับ
เราก็มาถึงต้นมะเข่งนะคะ คุณพ่อไม่ได้มัดต้นมะเข่งนะคะ วันนี้ บรรยากาศครึ้มๆเหมือนฝุ่นเหมือนยุงจะเยอะ เลยมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนเป็นต้นนี้นะคะ
ให้พี่เป๊ปซี่กินโล่งๆตรงนี้หน่อย
เพราะว่าวันนี้คง
เอา
ไม่มีแดด ฟ้าครึ้ม
เอาต้นนี้
เอาต้นนี้เลยค่ะ
โอ้ยตัวดำๆอย่างนี้น่าจะเดินเที่ยวเนาะ
ลงโลก พ่อบอกว่าตัวดำๆแบบไม่น่าจะเดินเที่ยวนะคะ
เอา
แต่ถ้าฝนหยุดตกก็จะพาเดินเที่ยวอยู่หรอกพ่อ จะพาไปบ้านใหม่สักหน่อย
เย็ด
ไปมัดอยู่ตรงนู้นสักชั่วโมงสองชั่วโมง
เหนื่อยไหม
เออช่วงนี้ฝนยังตกปลอยๆอยู่ค่ะ โอ้ย ตรงนี้หญ้าเยอะนะนี่
เอาเอา ถอยถอย ลงไหนด้วยไหม เอานะ
<laughs> อาบน้ำรูปโหล ตัวดำดำ มาโชว์ให้ใครดูเนาะในป่านี่เนาะ
โอ้ เอฟ ซี ดู
โชว์ให้ เอฟ ซี ของเราดูนะครับ ยุงเยอะ เดี๋ยวคุณแม่เดินก่อนนะคะ เพราะว่ามันรกมากเลย แม่ไปถ่ายข้างๆจะวันเสาร์นี้จะได้ไปเที่ยวโคราชไหมเนาะนี่เนาะ รอดูอาการพี่เป๊ปซี่นะคะ ถ้าเขาไม่ตกมันเราก็จะไปเที่ยวโคราชจะพาพี่เป๊ปซี่ไปเที่ยวโคราชนะคะ ไปเที่ยวซีคิวค่ะ งานแรกของพี่เป๊ปซี่นะคะ เอฟ ซี ท่านใดอยู่ใกล้ๆก็แวะไปหาพี่เป๊ปซี่ได้นะคะ ไปวันที่สิบเจ็ด ไปนอนคืนนึงนะคะ งานแห่ค่ะวันที่สิบแปดค่ะ เสาร์อาทิตย์เลยค่ะ เอฟ ซี ท่านใดว่างๆก็ไปหาลูกชายของคุณแม่ได้นะคะ ลูกชายของ เอฟ ซี ทุกคนค่ะ จะได้กอดจะได้ดมแล้วนะคะ ได้หอมด้วยค่ะ คุณแม่พูดนะคะ ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่านี่ ลูกชายคนนี้จะตกมันอีกไหมเนี่ย คุณแม่ก็อยากให้ไปเที่ยวอยู่นะคะ แต่ถ้าเขาตกมันเราก็ คงจะไม่ได้ไป แต่คุณแม่ก็ลุ้น ไม่ให้เขาตกมันนะคะ เพราะเขาไม่ตกมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพลายเป๊ปซี่ของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเร็วๆครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย